เรียบร้อยเรียบร้อยหงายท้องเลย
ดูครับปากเบิ่มเพิ่มเพิ่มแบบนี้ครับ
อันนี้ยี่สกแน่นอนครับ โอ้ใสสวยครับ ปลานกครับเพื่อนๆปลาน็อคน้ำครับไปไปไป
ตะเพียนฮะ โอ้ยลงแล้วลงแล้ว ฝูงปลาอะไรไม่รู้ อยู่ไกลฮะ ขอร้องหน่อยฮะ
ตกต่ำ ตกต่ำฮะเพื่อน เรียบร้อย เรียบร้อยหงายท้องเลย เรียบร้อยบอทีเนี้ยบอเหลีย เนี่ยเปลี่ยนทิศแล้ว โอ้ผมไม่ค่อยใหญ่วะ พอได้อยู่เนาะ สวย
โอ้
เอ้ยสวย สวยโอ้ย นี่ปลาอะไรป้อมๆกระโห้หรือเปล่าครับ ดูใกล้ๆดูใกล้ดูใกล้ ดูใกล้แจ็คนะขยับมาแจ็ค โอ้โหโอ้โห ดูเพื่อนดูใกล้ดิตัวสวยๆเหมือนกันครับตัวประมาณสองโลแอะแม่นๆ
ดูครับปากเบิ่มเพิ่มเพิ่มแบบนี้ครับ
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม โอ้ เบาหย่องนะ เครื่อง เครื่องยังไงไม่รู้ โดดซะบ้าง ยิงระดับโอ้โดนโดนโดน โอ้โหดูดูดู โดนเฉยไม่เห็นตัวฮะเห็นน้ำกระเพื่อม โอ้โหดูตัวใหญ่ฮะ ว่าอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลุดหรือเปล่า อุ้ย อะไรจะขนาดนั้น อ๋อยังไม่หลุดยังไม่หลุดวิ่งสวน วิ่งสวน นึกว่าหลุด งานเข้า แจ็คเดินตามมาแจ็ค แจ็คเดินอยู่เนี่ย อืมแล้วจะเอายังไงล่ะทีนี้ ปลาอะไร ลงน้ำซะมั่ง งานนี้อ่ะปล่อยก่อนปล่อยก่อน ไม่ได้ลงครับ ไม่ได้ลง จับคู่หรืออะไรครับเพื่อนไม่รู้ว่าปลา ปลาอะไรไม่รู้ เป็นปลายี่สกโอ้นี่นี่ยี่สกแน่นอน อันนี้ยี่สกแน่นอนครับ โอ้ใสสวยครับยี่สกแน่นอนตัวนี้โอ้โหใสสวยเลย ดูใกล้ฮะนี่ไซส์ประมาณ สามสี่ โลครับ โอ้ยแม่นมากสุดยอด ผลงานของเราวันนี้ก็ได้ยี่สกสองตัวนะครับมาแม่นจริงๆพอดีวันนี้เปิดซิงยางใหม่แล้วก็ลูกดอกใหม่นะครับ มันขึ้นไม่ค่อยเต็มที่มันขึ้นไม่เห็นปากนะครับก็เลยลองยิงดูดีที่ได้สองตัวนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบีบ้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำน้ำยาแจกเพื่อนบ้านครับอันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ เต็มเครื่อง